วันนี้จะเป็นซานต้าป๊อปอีกหนึ่งวันนะครับได้ของดีราคาถูกครับลดราคากระหน่ำอีกครั้งหนึ่งจากเมกะสโตร์มาฝากคุณผู้ชมก็คือชุด Pre-Match Warm Up ของ Manchester United ที่ไปเล่นบอลยุโรปสีเขียวตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกราคาในช่วงที่ 2 ใครที่พลาดไอตัวสีแดงขาวดำตัวนั้นไปเนี่ยไม่มีแล้วนะครับจนวันนี้ยังสอบถามอยู่เลยนะครับมันลดราคาผมเพิ่งรู้ความจริงเพราะว่ามันออกตัวใหม่ไอตัวสีน้ำเงินนั่นไงไอพวกตัว 3-4 อันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็เลยมาลดราคาแต่วันนี้ได้มาในราคาพิเศษเลยครับเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันเมื่อวานถามคนดูของผมไปว่ารับชมเราจากที่ไหนกันบ้างโหมีจากต่างประเทศนะครับมาจากประเทศอินเดีย นะครับแล้วก็ที่เห็นบ่อยๆเลยเนี่ยหลายคนดูอยู่จากมาเลเซียนะครับไม่แน่ใจไปทำงานหรือเปล่านะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายจังหวัดในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นยโสธร กาญจนบุรีนะครับหาดใหญ่นะครับที่สงขลาเพื่อนผมก็อยู่สงขลาเยอะนะมี ผู้หญิงท่านหนึ่งอยู่รังสิตแม่ฮ่องสอนสระบุรีนะครับแล้วก็มีสตูลจากหลีเป๊ะด้วยโอ้ขอบคุณมากเลยไม่แน่ใจว่าที่บอกว่าดูอยู่เนี่ยอันนี้คือไปเที่ยวหรือว่าเป็นจังหวัด ที่เป็นบ้านเกิดภูมิลำเนานะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับวันนี้ผมขอเริ่มต้นที่เปเล่ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าลุงแกก็ไม่ต้องทรมานแล้วนะครับแกต่อสู้กับมะเร็งลำไส้มา ตั้งแต่ปี 2019 ได้นะฮะตอนนี้ 82 ปีก็แกไปแล้วนะครับบรรดานักฟุตบอลระดับโลกก็เข้ามาแสดงความอาลัยกันเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์นะครับคริสเตียโนโรนัลโดลิโอเนลเมสซี่นะครับเอ็มบัปเป้ เวนรูนี่นะครับมีเนย์มาร์เนี่ยครับพูดดีมากๆเลยนะครับแกบอกว่า ก่อนหน้าที่เปเล่จะมาเล่นให้กับบราซิลเนี่ยเสื้อหมายเลข10มันเป็นแค่ number มันเป็นแค่หมายเลขแค่1กับ0แต่หลังจากที่เปเล่ใส่ครับเสื้อตัวนี้มันประเมิน คุณค่ากับมูลค่าไม่ได้เลยนะครับก็เขาจากไปแต่ยังคงอยู่ในใจของคนที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลทั่วโลกตลอดไป forever นะครับถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับวงการมวยก็โมฮัมเหม็ดอาลีใช่ไหมครับวงการฟุตบอลก็ต้องเปเล่ไข่มุกดำนั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจคนดูช่องของเราทันดูลุงเล่ไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณน้าคุณ อาหลายท่านที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะทันนะครับเพราะคุณพ่อผมเนี่ยก็จะพูดถึงเปเล่ตลอดเวลาว่าโอ้โหเขาเก่งมากเลยไอเด็กคนนี้เล่นให้กับบราซิลมีช่วงหนึ่ง เจอพวกบรรดากองหลังโหดๆเตะจะแบบร้องไห้แบบนี้แต่ก็ยังสุดท้ายคว้า3แชมป์โลกกับทีมชาติบราซิลมาได้นะครับอ่ะใครทันเปเล่ขอความเห็นหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะเราไปที่ตลาดการซื้อขายนักเตะกันบ้างครับล่าสุดท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับกำลังขยับครั้งสำคัญครับเพราะว่าคอนเต้แกไม่สบอารมณ์ นะครับคนคนนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีตังแต่ไม่ทำให้แกอารมณ์ดีได้แกก็ไม่ต่อสัญญานะครับสำหรับอันโตนิโอคอนเต้นะครับล่าสุดสเปอร์กำลังจะซื้อตัวฟรองค์เคสเย่นะครับคนคนนี้นี่คือเก่งมากนะครับตอนที่เล่นที่อยู่กับเอซีมิลานแต่พอย้ายไปบาร์เซโลนาแล้วโอกาสลงสนามน้อยระบบทีมไม่ค่อยเข้า ก็เลยทำให้ ค่าตัวเหลือแค่ 13 ล้านปอนด์เท่านั้นเองสเปอร์กำลังขยับครั้งสำคัญนะครับเพราะตอนนี้ถ้าคอนเต้ไม่ต่อสัญญาเนี่ยโอ้โหมันจะส่งผลเป็นลูกโซ่เลยซอนเฮงมินจะยังไงต่อแฮร์รี่เคนจะย้ายหรือเปล่าเพราะเขารอคอนเต้คนเดียวนะครับส่วนคริสเตียโนโรนัลโดครับข้างหลังวันนี้นะฮะใครที่ยังไม่มีผ้าพันคอยังมีโอกาสอยู่นะครับของคุณนะฮะยังพอมีเหลือนะครับโรนัลโดอัลนัสเซอร์ยังคงมั่นใจว่า จะนัดเขามาตรวจร่างกายสำเร็จและไม่เพียงเท่านั้นครับถ้าหากโดยังไม่มีความเชื่อมั่นในลีกซาอุเขาจะเอาเงินก้อนโตไปซื้อตัวเซโครามอสเพื่อนซีจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาด้วยนะครับตอนนี้คือเป้าหมายคืออัลนาเซอร์เนี่ยมีนักเตะดังๆอยู่ในทีมค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็มีลูดี้กาเซียเป็นกุนซือยุโรป ที่เคยคุมโรม่าคุมลิวเนี่ย คุมบังเหียนอยู่นะครับแต่ว่าเขากลัวโรนัลโด้มาก็จะไปดึงรามอสมาด้วยนะฮะทุ่มทุนเต็มที่เลยนะครับนอกเหนือจากนี้ครับไปดูปอป็อกบากันหน่อยครับเมื่อวานนี้เนี่ยคือแฟนยูเวนตุสด่าป็อกบาเยอะว่า แกยังไม่ได้ลงสนามเลย ไปเล่นสกีได้ยังไงไม่ได้ดูแลร่างกายแล้วไม่รู้หรอว่ามานูเอล นอยเออร์เนี่ยขาหักจากการเล่นสกีป็อกบาไม่ได้แยแสไม่ได้อะไรเลยนะครับเขาตอบโต้กลับแบบเจ็บแสบฮะก็คือไปเต้น อยู่ที่สกีครับเต้นโอ้โหโชว์ลีลาแล้วก็โพสต์โซเชียลมีเดียซ้ำเลยนะครับก็คือไม่สนใจอะว่าจะโดนด่ายังไงนะครับคนคนนี้เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับคือแมนยู เขาใช้คำผมใช้คำว่า toxic เลยก็ได้นะครับเหมือนยาพิษอ่ะออกไปได้ก็ดีแล้วก็ยินดีด้วยกับแฟนยูเวนตุสนะฮะได้มันฟรีไปนะครับอ่ะ big news ประมาณนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังครับ มันมีเรื่องของบรูโน่ แฟร์นันเดสครับเขาเอาตัวเลขมาให้ดูว่ามันชัดเจนมากๆเลยนะว่าบรูโน่ในวันที่มีคริสเตียโนโรนัลโดกับวันที่ไม่มีณตอนนี้นะครับโอ้โหสถิติมันกระฉูดมากๆแล้วเขากลายเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับการได้ประตูครับไม่ว่าจะทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยอันดับหนึ่งของลีกจริงหรือเปล่าไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปวันนี้ครับ วันนี้เราจะร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันซะหน่อยนะครับด้วยของถูกจาก Mega Store Old Trafford ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้มา ก็คือล็อตนี้ครับเสื้อของแมนยูไนเต็ดนะครับตอนนี้เนี่ยเขาออกลายใหม่ ที่เอาไว้ใส่ warm up ก่อนที่แมตช์จะ kick off ใช่ไหมครับไอ้สีน้ำเงินนะฮะตัวละ 5,000 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เสื้อซ้อมก่อนหน้านี้มันก็เลยลดราคานะครับไอ้ตัวสีแดงขาวดำเนี่ยไม่ต้องสอบถามน้องผมเข้ามาแล้วนะครับมันหมดเรียบร้อยแล้วไอ้พันกว่าบาทนั่นแหละนะครับวันนี้ผมเลยเอาไอ้ตัวสีเขียวตัวนี้มาให้คุณผู้ชมอีกนะครับอ่ะลองดูจาก insert ได้เลยครับเผื่อคนจำไม่ได้นะครับคืออย่างนี้ฮะเวลาที่ก่อนจะลงสนามจริงๆอะครับมันจะต้องใส่เสื้อตัวหนึ่งที่เอาไว้วอร์มแล้วก็รวมถึงแจ็คเก็ตก่อนลงสนามก่อนจะ kick off ด้วยตัวนี้ครับมันเอาไว้ใส่เวลาเล่นฟุตบอลยุโรปไม่ว่าจะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าจะเล่นยูโรปาลีกนะครับก็คือชื่อมันคือ Pre-Match Warm Up Jersey นะครับตัวนี้คือสวยมากนะครับหลายคนเนี่ยชอบมากด้วยความที่สีสันและเป็น หนึ่งในตัวที่ผู้หญิงซื้อเยอะนะครับจากราคา 2,900 บาทก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ได้ลดราคาเยอะมากแต่ว่าไม่ได้ลดถึงขนาดเหลือ 1,300 นะครับมันจะเพิ่มมารู้สึกประมาณ4ปอนด์ด้วยความเป็นบอลยุโรปของมันนะครับมันก็เลยจะแบบแพงกว่าตัวนั้นที่มันเป็นตัวพรีเมียร์ลีกนิดนึงแต่ว่าโอ้โหลองดูคุณภาพของมันเสื้อตัวนี้มันสามารถใส่ไปฟิตเนสได้อย่างสบายๆเลยครับเนื้อผ้าคือเบามากเลยนะครับวันนี้ครับได้มาทั้งหมด8ตัวนะครับเหลือตัวละจาก 2,900 นะครับเหลือตัวละ 1,500 บาท นี่ส่งมาให้เลยนี่โอ้โห คนไทยส่งมาให้ด้วยฮะก็คือผมส่งชิปปิ้งจากที่อังกฤษถึงที่ไทยคุณป๊อปนะครับ 1,550 บาทนะครับมีทั้งหมด8ตัวครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ได้ฟังนะครับเสื้อตัวนี้มีทั้งหมด8ตัวนะครับไซส์ M มี3ตัวนะครับ L มี2ตัวครับ XL มี2นะครับแล้วก็ 2XL มีตัวเดียวอันนี้ 2XL นะครับใครที่น้ำหนักเยอะๆอยากใส่เสื้อฟุตบอลมาจัดไปได้เลยของลิขสิทธิ์แท้จากโอลด์แทรฟฟอร์ดเมกะสโตร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเทศอังกฤษนะครับ8ตัวนะครับตัวละ 1,550 บาทหมดแล้วหมดเลยตัวนี้ก็คือมันไม่มีล็อต2แล้วนะครับอันนี้คือไอตัวแดงขาวดำนั่นก็คือไม่ได้เอามาเพิ่มแล้วนะครับด้วยความที่มันออกตัวใหม่มาแล้วนะครับตัวนี้เราก็ทยอยลดราคาให้กับคุณผู้ชมจากประเทศอังกฤษเลยนะครับ1550ไลน์มาหาน้องผมได้เลยตรงนี้ฉลองปีใหม่กันด้วยของดีของเดิมแต่ลดราคาให้กับคนดูนะครับนอกจากนั้นนะครับเก็บตกคริสเตียโนโรนัลโด้หน่อยครับผ้าพันคอเมื่อวานนี้เวลูนี่หมดเกลี้ยงเลยนะครับ17ผืนนะครับได้มา20ขายไปก่อน3 17หมดเกลี้ยงโหแฟนคลับบาร์ซ่าเยอะจริงๆส่วน CR7 ครับเหลือ9ผืนสุดท้ายนะครับอันนี้คือลดจาก 1,200 บาทนะครับเหลือเพียงแค่ผืนละ550 บาท อันนี้จากประเทศสิงคโปร์นะครับ9ผืนสุดท้ายใครอยากได้นะครับ CR7 รอคุณอยู่ไลน์มาหาได้ที่ไลน์เดียวกันนะครับป๊อปวีระพลตรงนี้นะฮะก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องครับขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับแน่นอนฮะช่วงปีใหม่แบบนี้พรุ่งนี้วัน สิ้นปีและ31ธันวาคมใครจะไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนนะครับขับรถระวังนะครับแล้วก็ใครที่แบบโอ้โหดื่มหนักมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อนผมเนี่ยคือสายแก๊งปาร์ตี้เลยแม้กระทั่งผมเองเนี่ยผมเป็นคนไม่ดื่มแต่ผมเป็นคนดูบอลดึกนะครับเมื่อคืนนี้ก็ดูบอลเนี่ยคืนนี้เลสเตอร์กับไอ้ลิเวอร์พูลลงสนามอีกก็รอดูนะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่ใช้ร่างกายโหดๆแล้วร่างกายโทรมมากตื่นเช้ามาเพลียมากให้ลองไปกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ B King นะครับตัวนี้คือมันมีหลายคนอยากมาเป็นสปอนเซอร์ผมต้องลองก่อนแล้วถ้าผ่านผมก็จะมาบอกตัวนี้เนี่ยเขามี ทั้งวิตามินนะครับทั้งเกลือแร่แล้วก็พืชผักผลไม้จากยุโรปเยอะมากนะครับรวมอยู่ในเม็ดเดียวเพราะฉะนั้นกินเข้าไปครับจะช่วยบำรุงตับทำให้ตับไม่อักเสบแล้วก็สามารถที่ทำให้เราเนี่ย fresh ขึ้นมีโปรตีนทำให้คนที่ดื่มแอลกอฮอล์สร่างเมาได้ลงอยากลองนะครับผมย้ำเลยนะฮะจากปกติ490 บาทให้ใช้โค้ดนี้กับเขานะครับลองไลน์ไปถามเขาดูได้นะครับที่ไลน์นี้อันนี้เป็นไลน์ B King นะครับไม่ใช่ไลน์ผมนะครับลองถามผลิตภัณฑ์เขาได้เลยนะครับโดยใช้โค้ดนี้ครับ KS Pop นะครับเขาจะบอกว่าให้ซื้อ2แถม1นะครับกิน1เม็ดก่อนนอนรับรองตื่นเช้ามาคุณจะไม่งัวเงียและไม่เหมือนคนแห้งเหล้าอ่ะนะครับลองสอบถามเขาได้เลยขอบคุณ B King มากๆครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนคุย2เรื่องนะครับก็คืออัลบาโร โมราต้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นไปได้แค่ไหนกับตลาดการซื้อขายมกราคมนี้แล้วก็เรื่องหลงเงาครับของบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับวันนี้เนี่ยมันจะเอาให้เห็นเลยว่ามันมีตัวเลขที่ชัดเจนมากๆจาก Sky Sport วิเคราะห์กันว่าตอนที่มี CR7 อยู่กับตอนนี้ฮะเขากลับมาได้ขนาดไหนอันนี้จะแบบไม่ใช่เชิงไสยศาสตร์นะฮะที่แบบคิดไปเองว่าเอ้ยอ๋อทำไมเวลาบรูโน่เล่นกับ CR7 แล้วต้องเกรงใจเหมือนอารมณ์ประมาณรถสีไหนสวยกว่ากันอ่ะสีขาวสีแดงแต่อันนี้เนี่ยมันมีบทพิสูจน์ชัดเจนมาก ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากคำพูดของเอฟล่าเรื่องทั้งหมดเลยนะครับแกได้ไปพูดคำว่า Bruno is look like he back on his feet or back on his feet ประมาณกลับมายืนอยู่บนขาเลยไม่ใช่ฮะแปลว่า กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งหนึ่ง he like the boss again นะครับเขาเหมือนกับกลายมาเป็น คนสั่งการในสนามฟุตบอลอีกแล้วนะครับหลังจากที่ สะดุดไปเกือบ18เดือนเขาใช้คำนี้เลยนะฮะอันนี้คือคำพูดของเอฟล่าทั้งนี้จริงๆแล้วเขาก็สนิทกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเรามาดูกันนิดนึงครับมันมีสถิติคือตั้งแต่ตอนที่เขาเซ็นสัญญากับปีศาจแดงนะครับก็คือ29มกราคม2020นะครับจนก่อนที่โรนัลโดจะเข้ามาในโรงละครแห่งความฝันกันยา 2021 บรูโน่ แฟร์นันเดสยิงไปทั้งหมด29ลูกครับเป็นรองเพียงแค่แฮร์รี่เคนและโมซาร่า2คนเท่านั้นนะครับหมายถึง1ฤดูกาลครึ่งนะครับ และถ้าวัดกันเรื่องแอสซิสต์เขาจะต้องวัดกับเควินเดอบรอย คุณลองไปดูภาพนี้ครับก็คือ goal involvement ไอตัวนี้คือรวมหมด goal involvement ความหมายก็คือ การที่มีส่วนร่วมกับจังหวะสกอร์ไม่ว่าจะเป็นคนส่งคนยิงคนลิงก์บอลบรูโน่เป็นอันดับที่1เลยนะครับคุณผู้ชมครับคือ มีสถิติถึง48ลูกนะครับ นับตั้งแต่แกย้ายเข้ามากลางซีซั่นเมื่อปี 2020 จนถึง 2021 ย้ำว่าก่อนคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาฟอร์มการเล่นของแกคืออันดับที่1ของการมีส่วนร่วมกับเกมและประตูนะครับ48 คนที่เป็นอันดับ2คือแฮร์รี่เคนซึ่งยิงกระจายอยู่แล้วมีส่วนร่วมกับสเปอร์44ลูกซาร่า42ซนฮุมิน37แล้วก็เจมี่วาร์ดี้ 34 นะครับ 5 คนนี้เราจะเห็นได้เลยว่าเป็นกองหน้าหรือว่าเป็นปีกสัก 4 นะครับ มีแค่เฟร์นันเดสคนเดียวที่เป็นมิดฟิลด์หรือเป็น playmaker นะครับแกรี่เนวิลเห็นแบบนี้เขาบอกเลยว่าตั้งแต่การย้ายเข้ามาของกองกลางหมายเลข 8 คนเนี้ยซึ่งตอนแรกใส่เบอร์ 18 มันคือการ transform สโมสรเลยฮะ มันคือคล้ายๆ Transformer แปลงร่างสโมสรได้เลย นอกนั้นยังไม่เด่นชัดนะครับ คนต่อมาที่เอ่ยปากก็คือลิซานโดมาร์ติเนสเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ จากนั้นครับมีพระเอกคนใหม่ก้าวเข้ามา ใน Theatre of Dream ในช่วงเดือนกันยายน นั่นก็คือคนคนนี้คริสเตียโนโรนัลโด มันมีกราฟให้เห็นว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ หยุดอยู่กับที่กับจำนวนประตู และก็จำนวนแอสซิสต์ด้วย เพราะว่าหลังจากโรนัลโดเข้ามานะครับ นับกระเถิบขึ้นหน้าไป 31 เกมบรูโน่ แฟร์นันเดสมีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลให้เพื่อนแค่และยิงแค่ 5 ลูกเท่านั้นฮะ จากไอ้ 29 ลูกก่อนหน้านี้ 31 นัดต่อจากนั้น มีส่วนร่วมแค่ 5 ประตู คือมันแบบ คนละเรื่องเลยอ่ะปาติเซฟล่าถึงขนาดบอกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของแท็กติกอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของ psychology มันเป็นเรื่องของจิตใจแล้วทำไมเขาถึง สะดุดแบบนี้ เอฟล่าใช้คำนี้นะครับ ผมแนะนำคำนี้ดีกว่าคำว่า struggle S T R U G G L E struggle แปลว่าสะดุด นะครับ แปลว่าติดขัดนะครับ I'm บางคนอาจจะบอกว่า I'm struggling struggling เติม ing ไปแล้ว I'm struggling to cook a food นะครับ ผมติดขัดตลอดเวลาผมทำกับข้าว ผมติดขัดตลอดเวลาผมพูดภาษาอังกฤษ I'm struggling to speak in English นะครับ struggle ตัวเนี้ยแปลว่าสะดุด เขาพูดว่าบรูโน่เนี่ยสะดุดมากๆกับการที่มีคริสเตียโนโรนัลโด 18 เดือน อันนี้คือคำพูดของเอฟป้านะครับ คือ เขาบอกว่าเห็นได้ชัดที่สุดเลย คือจังหวะที่ยิงจุดโทษนะเจอแอสตันวิลล่าแม้จะโดนไอเอมี่มาร์ติเนสกวนประสาทเอ้ยทำไมจำได้ไหมวันนั้นคือแมนยูเสมอ 0-0 อยู่ใช่ไหมครับ แล้วได้จุดโทษ แล้วยิง จะยิงจุดโทษ เอมี่มาร์ติเนสไปชี้ว่าเอ้ยบรูโน่มาเสออะไรโน่นเขาให้คนนู้นยิงเขาให้ทำไมไม่เอาเอาไอ้โรนลโดมายิงกับฉันแน่ไม่ยิงกูเด้นี่มาจะต่อยกัน สุดท้ายบรูโน่ตุ้มซัดข้ามคานออกไปจำได้ไหมครับ เอฟล่าบอกว่านี่คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดว่าข้างหลังอ่ะมันมีคนคอยจ้องมองคุณตลอดเวลาแบบนี้ โรนัลโดอาจจะ support บรูโน่นะครับ แต่ว่ามันเป็นไปโดยอัตโนมัติว่าทุกครั้งที่ CR7 อยู่รอบข้างเขาเนี่ยเขามีความรู้สึกกดดันตัวเองไปเลย ว่าด้วยความเป็นฮีโร่ด้วยความเป็นตำนาน ด้วยความเป็นรุ่นพี่ทีมชาติโปรตุเกสเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง เลยซัดข้ามคานหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ยิงจุดโทษให้ CR7 เป็นคนทำประตูนะครับ มันก็ชัดเจนอยู่ ไม่เพียงเท่านั้นครับ อันนั้นคือเรื่องของจิตใจที่แบบมันหลอกหลอนอ่ะ มันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนใครมามองอยู่ข้างหลังตลอดเวลา ถ้าคุณเคยดูหนังเรื่องชัตเตอร์อารมณ์ประมาณนั้น ที่อิมาชิตะ อยู่บนคอของ อนันดาตลอดเวลามีความรู้สึกแต่มองไม่เห็นว่าอยู่ไหนวะอ๋ออยู่บนคอ โรนัลโด้เป็นแบบนั้นกับบรูโน่ แฟร์นันเดสครับเขาไม่ได้เกลียดกันไม่ได้มีปัญหากัน support ซึ่งกันและกันแต่เล่นด้วยกันไม่ได้เล่นแล้วแบบ เกรงอ่ะ เหมือนกับเราทำงานกับ professor สักคนนึงเราทำงานกับหัวหน้าอารมณ์ประมาณไหนวะอารมณ์ประมาณพิมพ์คอมอยู่กำลังแบบวาง create งานหรือพิมพ์คอมแล้วหัวหน้าไม่ดันมายืนอยู่ข้างหลังยืนอย่างเงี้ยยืนมองข้างหลังเงี้ย นะยืนมองข้างหลังเราก็แบบ ใครวะเอาหัวหน้ามามองชิบหายแล้วสิ่งที่เมื่อกี้กูคิดคืออะไรวะลืมเพราะหัวหน้าจ้องมองอยู่กดดันอยู่ข้างหลังอารมณ์ประมาณนั้นสำหรับบรูโน่ แฟร์นันเดสเวลาโรนัลโดอยู่ นะครับ นอกเหนือจากนั้นครับเรื่องของแท็กติกครับสกายสปอร์ตวิเคราะห์ว่ามันก็มีอีกมันไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจอย่างเดียวเพราะว่าท้ายๆซีซั่น ต้นซีซั่นเนี้ยก็จะเห็นว่าบรูโน่เริ่มไม่ค่อยสนใจโรนัลโด้และเริ่มโวยเริ่มไม่ส่งเริ่มช้าเริ่มเอาบอลไปเองมีแบบแย่งมงบอลโยนมาจะให้ดาโลโยนมาจะให้พี่โดมงบรูโน่ไปแย่งมงก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของจิตใจอย่างเดียวแล้วมันเป็นเรื่องของแท็กติกด้วยก็คือเขาวิเคราะห์ว่าบรูโน่จะเก่งเมื่อมีกองหน้าวิ่งเร็วและหาช่องแต่ในวัย37ปีโรนัลโด้ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วชัดเจนที่สุดก็คือเวลาแรชฟอร์ดวิ่งบรูโน่เคยบอกไว้แล้วว่าผมไม่สนใจกับ10ลูกที่ผมจ่ายเสียนะครับเขายังเป็นคนจ่ายเสียมากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับ900ลูกนะครับแต่ไอ้ลูกที่จ่ายแล้ว win เขาเป็นคนชอบ bet เป็นคนชอบเดิมพัน วาง เขาบอกแรชฟอร์ดว่า นายวิ่งไปเลยนะเดี๋ยวสักลูกหนึ่งอ่ะมันต้องหลุดแล้วหลุดแล้วจะเป็นประตูให้ได้ คล้ายกับจังหวะของ Nottingham Forest นัดที่เราเจอกันแล้วลูก 2-0 ที่กาเซเมโร่เสียบปุ๊บบรูโน่เห็นปุ๊บแรชฟอร์ดออกตัวแกหยอดไปให้เลยครับลูกนั้นเนี่ยถามว่าบรูโน่ได้จุดได้ assist ไหมไม่ได้นะครับเพราะคนที่ได้ assist คือแรชฟอร์ด คนที่สตาร์ทบอลคือเฟร์นันเดสเปิดบอลไปแรชฟอร์ดเป็นคนจ่ายให้มาซิยาลยิง 2-0 คนที่ได้ assist คือมาคัสแรชฟอร์ดแต่คนที่ปลดล็อกลูกจังหวะนั้นเนี่ย คือกาเซเมโร่และบรูโน่ แฟร์นันเดส ถูกไหมครับ เขาบอกแรชฟอร์ดให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับแกบอกเลยว่า กองหน้ารู้ตัวกันดีอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่บอลอยู่กับขาของอีเล็กเซนและบรูโน่ แฟร์นันเดสคุณมีหน้าที่ต้องวิ่ง วิ่งช็อตแรกอาจจะจ่ายไม่ตรงกันอาจจะโดนจับ โดนกับดักล้ำหน้าแต่คุณจงวิ่งไปเถอะและเดี๋ยวสักครั้งหนึ่งมันจะคลิกนี่คือเขารู้กันกองกลางกับคนจ่ายกับคนวิ่งเขารู้คุณเอาง่ายๆนะครับผมเปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้าคุณเตะบอลนะครับไม่แน่ใจใน แสนกว่าคนตรงเนี้ย มีใครที่เล่นมิดฟิลด์บ้าง เพื่อนผมเนี่ยเป็นคนจ่ายบอลดีแต่จะทุกครั้งที่ผมเล่นเป็นกองหน้าแล้วผมรอบอลเพื่อนมันจะแบบมึงไม่หาช่องเลยแล้วกูจะจ่ายยังไงวะมึงวิ่งหน่อยฉีกซ้ายฉีกขวาหน่อยพอเวลากองกลางมันได้บอลนะครับถ้ากองหน้ามันวิ่งฉีกไปแล้ว กองกลางมันก็หยอดไปให้แต่ถ้ากองหน้ามันยืนรอบอลเป็นผ้าเย็นเลยเนี่ยผมเนี่ยประจำขี้เกียจอ่ะส่งบอลมากระติงกูสิเดี๋ยวกูทำให้ดู เพื่อนก็มึงวิ่งหน่อยมึงฉีกหน่อยกองหลังประกบอย่างนี้จะเล่นยังไงนึกออกป่ะกองกลางมาชอบคนแบบวิ่งหาช่องมันจะได้จ่ายบอล create อยู่ดีๆ อย่างแอนดี้โคอย่างเงี้ยไอแอนดี้โคเนี่ยมันคนที่จบสกอร์ไม่ค่อยคมแต่มันวิ่งหาช่องเก่งมากนะครับแกล้งทำเป็นวิ่งซ้ายแล้วฉีกขวาเพื่อนมันก็แกล้งทำเป็นเปิดซ้ายแล้วเปิดขวาก็หลุดเลยนะครับนั่นคือแรชฟอร์ดกับบรูโน่นั่นเองเป็นที่มาของ2-0นะครับทีนี้มาดูสถิติต่อไปครับ เควินเดอบรอยนะครับปีนี้คือกระฉูดแตกใช่ไหมครับ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าการวางบอลทะลุช่องครั้งนี้นะครับของฤดูกาลนี้นะครับ KDB เนี่ย เป็นอันดับที่1บรูโน่เป็นอันดับที่2นะครับ 0.86 อันดับ3คือมาเตโอโควาซิชอันดับ4คืออเล็กซานเดอร์อาร์โนและอันดับ5คือบรูโน่กิมาเลสบรูโน่กิมาไลส์ของ กิมาเลชจริงๆภาษาโปรตุเกสต้องออกบรูโน่กิมาเลชนะครับถามคนโปรตุเกสมาแหละของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง นะครับบรูโน่เป็นอันดับที่2นะครับไม่เพียงเท่านี้ครับเขายังคงพัฒนาขึ้นเรื่องการบีบแดนบนครับด้วยความที่เอริกเทน ฮากชอบให้เขาหรือว่าชอบให้ทุกคนเนี่ยบีบ pressing ในแดนคู่ต่อสู้ นะครับคุณลองไปดูกราฟนี้ครับเมื่อปี 2019-2020 ครับโอเลกุน่าโซชาคุมทีมแล้วก็ชอบบีบ pressing เช่นเดียวกันกราฟของการแย่งบอลในแดนคู่ต่อสู้บรูโน่อยู่อย่างนี้ นะครับแต่ 2020 21 2021 22 ตกลงมาครับแต่ปีนี้ครับยืน1แบบ 1.14 เลยเห็นไหมฮะ นี่คือความพัฒนาการของเอริกเทน ฮากแล้วก็บรูโน่ แฟร์นันเดสเพราะฉะนั้นเขากลับมาเป็นบอสในสนามฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งภาพนี้และคลิปนี้ชัดเจนมากนะครับว่าไอสิ่งที่คนคิดไปเองว่าทำไมเวลามีโดบรูโน่มันเล่นไม่ออกวะมันเป็นเรื่องจริงเพราะมันพิสูจน์ได้ด้วยตัวเลขนะครับทีนี้ไปเรื่องของอัลวาโร โมราต้าครับโมราต้าล่าสุดเนี่ยก็คือยิงประตูได้กับแอตเลติโกมาดริดเมื่อคืนเตะนะครับเจอเอลเช่นะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องการ คือตอนนี้เกเซอร์มันเทแล้วนะครับมันไม่ยอมลงทุนอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับด้วยความที่มันจะขายทีมแล้วเพราะฉะนั้นนะครับแมนยูน่าจะได้แค่ยืมตัวครับเราลืมเลเวลการซื้อตัวระดับ50ล้านปอนด์ไปได้เลยนะครับมกราคมนี้ถ้าจะได้มานะครับคือเทนฮากจะเอาให้ได้นะครับก็ต้องไปเอาพวกยืมตัวแบบนี้คือจะยืมชาวเฟลิกซ์เจอ8ล้านปอนด์ยังไม่จ่ายเลยก็เลยมีข่าวกับอัลบาโรโมราต้าโมราต้าเป็นคนที่ผมยี้มาโดยตลอดนะครับ และก็ต้องรู้ไว้ก่อนว่าตอนที่เขาอยู่กับเชลซีใน รอบหนึ่งเนี่ยเขาเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าปรับตัวไม่ได้กับที่อังกฤษเราจะเอาเขามาไหมก็ต้องคิดให้ดีแต่ถ้ามองในฟอร์มของฟุตบอลโลกเขาเป็นคนที่ยอมนั่งสำรองได้นะครับคือโอเคกับการเป็นตัวสำรองลงมา30นาทีบางนัดลงเป็นตัวจริงคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆเอดิสันคาวานี่แมนยูก็จะได้ประโยชน์มากๆแม้ว่าผมจะไม่ชอบเขาแต่ด้วยวิธีการเล่นของเขามันเติมเต็ม สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ได้ดีไม่ว่าจะเป็นนึกออกไหมคือถ้าพูดถึงมาซิยาลแรชฟอร์ดแอนโทนี กานาโชมันไม่ใช่แบบโมราต้าไงแต่เราต้องมีโป้งติดบัญชีแบบนี้ถ้าอย่างเอาเจอกับบาร์เซโลนาเนี้ย ยูโรปาลีกอะ นัดรอบน็อกเอาท์เงี้ยเราต้องมีกองหน้าแบบนี้เป็นตัวสำรองถือว่าคาวานี่มาลงมาแล้วเป็นตัวสำคัญเลยเพราะฉะนั้นเชียร์จริงๆนะให้ได้มาให้ได้นะครับยืมตัวมาเพราะเขาหมดสัญญายืมตัวกับยูเวนตุสแล้วก็ไปอยู่ที่แอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมครับวันนี้เราปล่อยเสื้อตัวนี้นะครับสีเขียวนะครับตัวนี้ก็คือตัว Pre-match Warm Up ในฟุตบอลยุโรปเวลาเตะแชมเปี้ยนส์ลีกเตะยูโรป้าต้องใส่ตัวนี้วอร์มก่อนลงสนามนะครับมันลดราคากระหน่ำ summer sale จาก 2,900 บาทเหลือเพียงแค่ 1,550 บาทนี่รวมทุกอย่างแล้วนะครับมีไซส์ M 3 ตัว L 2 ตัว XL 2 ตัวและ 2XL อีก 1 ตัว ตัวละ 1,550 นะครับใครอยากได้มีแค่ 8 ตัวครับทักทีมงานได้เลยและผ้าพันคอของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมีทั้งหมดเหลือ 9 ผืน นะครับจาก 1,200 เหลือ 550 บาท นะครับ 9 ผืนสุดท้ายใครอยากได้ก็ไลน์เข้าไปหาน้องผมได้เลยนะครับอ่ะพรุ่งนี้แมนยูเตะทุ่มครึ่งนะครับเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันได้เลยบ๊ายบาย วันนี้สอนภาษาอังกฤษไปกี่คำ struggle นะฮะแปลว่า ติดขัดนั่นเอง จ้า